สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดแนะนำตัวแบบ
มิสแกรนด์อย่างเป็นทางการหน่อย
นางงามมิสแกรนด์เราเลยอันดับหนึ่งอันดับสองสามเลยครับเชิญครับ
ใครก่อนโฟน
คนแรก
ค่ะ
ก่อนเหรอ
ก่อนเลย
ค่ะ จอยกนกวรรณสุวรรณศรีนะคะ รองอันดับ2ค่ะ
ค่ะรับป้ายนะคะปิยธิดาแสนแบ้รองอันดับ1มิสแกรนด์นครปฐม 2024 ค่ะ
ค่ะ และโฟนลิ้ง ตื่นเต้นขอโทษค่ะ <laughs> ค่ะ และโฟนลิ้ง สุวพิชชาสมบัติมิสแกรนด์นครปฐมปี 2024 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างรู้สึกตอนความรู้สึกตอนจับมือกันสองคน
โอ้โห ตื่นเต้นมากตอนนั้นใจแบบว่า หายใจแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรหัวใจ
ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
ใช่ใช่หัวใจเต้นแรงตาม sound เลยอะค่ะ เป็นวินาทีที่บีบหัวใจมากๆเหมือนที่พิธีกรเขาได้กล่าวเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็แอบเมาส์กันนิดนึงบอกว่าในรอบดำอ่ะในรอบห้องดำฉันเลือกเธอนะว่าจับมือกับฉันแล้วก็
ใช่
เป็นจริงจ้าเป็นจริงอย่างที่ตอบวันนั้นใช่สลับเลือก
ใช่เพราะว่า สลับกันเลือกสลับกันเลือก ใช่ค่ะ
ก็เรียก
จริงๆสามสาวได้ข่าวว่าเป็นแบบ มือใหม่เลยกับเวทีแกรนด์
ใช่ค่ะนี่เป็นแกรนด์ครั้งแรกของฟักเลยค่ะเป็นเวทีแรกเลยค่ะที่ลงประกวดมิสแกรนด์แล้วก็ได้รองอันดับ1มิสแกรนด์นครปฐม
ใช่ค่ะ
2024 รับรองว่าไปต่อยแน่นอนค่ะเดี๋ยวรอชมเลยว่าจะไปภาคไหนเจอเลย
อ่า ใช่ค่ะสำหรับโฟนนะคะก็เป็นเวทีแรกเหมือนกันค่ะก็คือเลือกที่จะลงที่จังหวัดนครปฐมเลยค่ะก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้รับตำแหน่งนะคะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ด้วยนะคะมือใหม่แต่ก็ระวังไว้นะคะ
ค่ะสำหรับจอยก็จังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดแรกเหมือนกันค่ะ
เอ้ยเริ่มเลยเหรอ
แน่นอนค่ะว่าไปต่อแน่ค่ะ เดี๋ยวเจอเลย ในกองใหญ่มิสแกรนด์นครในกองขออภัยค่ะตื่นเต้น
<laughs>
ในกองใหญ่เจอเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อแน่เลยค่ะ
เออ
ใครยังไม่เข้าด้อมรีบมาเข้าด้อมนะคะปลักป้ายมาป้ายยา search เลย search เลยเจอ
เออไข่ดำมันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เลย
ส่วนฝากด้อมของโฟลิงด้วยนะคะชื่อว่าด้อมน้องส้มค่ะ
ค่ะขอฝากหน่อยนะคะด้อมทุเรียนค่ะ
เอาไงเราคิดว่าแบบเราพร้อมในเวทีใหญ่ไหมตอนนี้
ใช่
เออ
ต้องปรับอะไรไหม
จริงๆคิดว่าเราตอนนี้คนถือว่าคนพร้อมค่ะเพราะว่าคนแบบว่ามีความสามารถหลากหลายด้านในที่ปีนี้ที่ Miss Grand Thailand เขาต้องการนั่นก็คือของด้าน T-pop ร้องได้เต้นได้ค่ะ performance เราก็พอได้แต่คนคิดว่าคนไม่ได้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ตอนนี้พร้อมที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ไปต่อสู้กับอีก70 76สาวงามในกองใหญ่ค่ะ ก็ต้องฝึกอีกเยอะเลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
แต่กองนี้ก็ได้แบบ ซ้อมเดินกับบิวตี้และบิวตี้ก็ชื่นชมเนาะเป็น่ยังไงบ้าง
ใช ใช่ค่ะ รู้สึกจริงๆพวกหนูรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยคือเป็นเกียรติมากๆที่ได้เรียนกับพี่บิวตี้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นถึงขั้นรองผู้จัดการกองแล้วหนูคิดว่าพบตัวได้ยากแล้วคือ เขาแบบใจดีมากๆเลยที่ให้เกียรติได้มาจังหวัดของพวกเรา แล้วตอนที่เขา train ให้เนี่ยก็คือเขา train รายตัวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พวกหนูมีทั้งหมด 19 คนพี่เขาให้เดินทีละคน เลย
one by one เลยคนไหนพลาดตรงไหนต้องเติมตรงไหน
ใช่ ใช
ติช่มตรงนั้นเลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเขาติชมแล้วก็ให้แก้ปัญหาตรงนั้นเลยว่าอ่ะแบบเขามองแวบเดียวแล้วรู้เลยว่าเฮ้ย
เราขาดตรงไหนใช่เราต้องเพิ่มอะไรบ้าง
เราใช่เราผิดพลาดตรงนี้เราบอกได้เลย ใช่ค่ะพวกหนูก็ดีใจมากๆค่ะ เป็นเกียรติจริงๆแล้วก็ได้อะไรมาเยอะมากๆ แล้วก็ที่ได้มาโชว์ performance ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บิวตี้ค่ะ ได้มาเพราะพี่บิวตี้เลยขอบคุณค่ะ
พูดถึง PD ของเราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างร่วมงาน
โอ้โห
โอ้ย
เป็น family กันละ
รู้สึกดีใจค่ะรู้สึก เลือกไม่ผิดเลยที่มาหาพ่อกัสแล้วก็พี่โทนเขาอยู่กันทีมเนี้ยเขาอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
เนี่ยเป็นครั้งแรกที่หนูเคยเข้ากองหนูไม่รู้หรอกว่าจังหวัดอื่นเป็นยังไงแต่ว่า เขาอบอุ่นเขาอยู่กันมีอะไรเขาพูดตรงๆต้องปรับอะไรขาดอะไรเติมตรงไหนและดีอะไรอยู่แล้ว ใช่ค่ะหนูรู้สึกแบบ เหมือนพ่อรักลูกลูกรักพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆค่ะ
ใช่
ค่ะ สำหรับจอยนะคะกองนี้คืออยู่กันแบบอบอุ่นค่ะพี่ๆทุกคนให้คำแนะนำค่ะ อย่างมีการสอนพูดแล้วก็สอนเดินค่ะ ซึ่งจอยเนี่ยเป็นเวทีแรกแล้วก็รู้สึกแบบทุกครั้งที่สัมภาษณ์เนี่ยจะตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ แต่ว่าอยู่กับพี่ๆเนี่ยเขาก็จะสอนให้ปรับแล้วก็ทัศนคติใหม่เกี่ยวกับนางงามค่ะ อันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปต่อแน่นะคะ
ค่ะสำหรับโฟนนะคะก็รู้สึกว่าเลือกไม่ผิดจริงๆค่ะที่เลือกมาที่จังหวัดนครปฐมของเราเนี่ยนะคะ ก็คือตอนแรกก็เราเลือกเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ใกล้เคียง แล้วก็เคยเห็นผลงานของเขามาค่ะว่าเขาแบบว่าเป็นทีมที่ดีและเป็นพี่เลี้ยงนางงามที่ดีมากๆ แล้ววันนี้หนูก็มีโอกาสแบบว่าได้ก้าวเข้ามา ก็ได้รับความอบอุ่นอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ ก็คือเขาก็สอนเขาบอกตรงๆว่าเราขาดอะไรเหลืออะไรหนูต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้คือเขาให้คำแนะนำดีค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือบ้านของเราและเราก็จะตอบแทนเขาให้ดีที่สุดในเมื่อเขาเลือกเราแล้วหนูก็จะทำให้ดีที่สุดแน่นอนค่ะพี่โทนกับพ่อกัสจะไม่ผิดหวังในตัวคนแน่นอนสัญญาค่ะ
อ้าวมาแล้ว PD เชิญ
พีดี
โอ้ย
ครับ เชิญเข้ามา
ได้แล้วเชิญค่ะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะมาเลย
หลังจากที่เรานินทา PD ไปเยอะแล้ว คราวนี้
ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุด
อ๋อเป็นไงครับ
เนื่องจาก
PD เรามีความรู้สึกไงวันนี้แบบงานได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้นางงาม
เหนื่อย จริงๆวันนี้ ดีใจ มัน ตื้นตันมันบอกไม่ถูกมันมีหลาย moment มากวันนี้บอกตรงๆวันนี้เอาจริงๆคือมันเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ มันพันกว่าเรื่องอ่ะวันนี้ แค่ช่วงเวลาเช้ามาจนถึงเย็นแค่แบบมันไม่เกิน12 ชั่วโมงเนี้ยคือ มันมีหลายเรื่องมากที่เราต้องตัดสินใจและมีหลายเรื่องมากที่หนักใจนะครับแล้วคิดว่าวันนี้ก็เลือกไม่ผิดและผลงานก็ประจักษ์นะครับดีใจแล้วก็ยินดีกับน้องๆทุกคนแล้วก็และยินดีต้อนรับ top 3 top 6ที่จะเข้าสู่ครอบครัวมิสแกรนด์นครปฐม 2024
ได้ยินว่าเราจะไปไหนนะคะพี่ทุน
ไปไหนวะ
เมื่อกี้พ่อมากระซิบว่าเราจะได้ไปไต้หวันกันทุกคนเลย top 6เขาพูดอย่างนี้
ไต้หวันใช่ไหม ไต้หวันน่ะ ดีนะบอกเลย
ร้านเจ๊ขาวรอเลยนะคะ
หมายถึงจังหวัดนะครับผมก็วันนี้ก็ยินดีกับน้องทุกคนแล้วก็ คนที่ไม่ได้มง ที่ไม่ได้เราไม่ได้ห้ามให้ไปต่อเราอยากให้น้องๆถ้ามีโอกาสไปต่อได้ในเส้นทางของมิสแกรนด์ก็ไปต่อได้ไปต่อได้เลย
ปีนี้หนูต้องได้ไปนะแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยต้องมี
ใช่แกรนด์ไทยแลนด์
เราต้องเจอกันในกองใหญ่
ปลั๊กฝ้ายนะต้องมีแสนแป้นะ
แล้ว นครปฐมก็พร้อมที่จะ support น้องที่อยู่เป็นครอบของครอบครัวนครปฐมแต่ยกตัวอย่างปีที่แล้วเนี่ยปามี่มงเราส่งปามี่เราก็ support และเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องปลายฟ้ากาฬสินธุ์น้องบิวบิวตี้นะครับแล้วก็ หลายๆคนนะครับที่มงไปแล้วก็ ก็ ดีใจนะครับก็คิดว่า เราจะทำเต็มที่ นะครับแล้วก็หวังว่าพี่ก็จะเลือกคนไม่ผิด นะจ๊ะ
เลือกคนไม่ผิดแน่นอนค่ะ
นะครับผม
มีอะไรที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมหรือว่าจะปรับ น้องเขาอีกไหมครับในจุดอ่อนหรืออะไรเงี้ยครับมีไหมครับ
จริงๆด้วยผลงาน คือต้องบอกว่าการเลือกคน มันไม่ได้แค่หน้างาน เราเลือกจากการเก็บตัวเราเลือกจาก พฤติกรรมหลายๆอย่างรวมองค์รวมรวมกัน performance แล้วก็ทัศนคติหลายๆอย่างนะครับก็สำหรับวันนี้ทนคงจะยังไม่บอกและก็ยังไม่ติอะไรเนาะเพราะว่าตลอดระยะเวลาการเก็บตัวมาไม่ว่าจะเป็นโฟนลิ้นหรือทุกๆคนเราจะบอก ตลอดว่าน้องควรจะปรับแก้อะไร นะครับส่วนตัวโฟนลิ้นอาจจะต้องเจาะเพราะเป็นคนมงเป็นตัวแทนของเราก็เดี๋ยวเราไปคุยกันหลังบ้านว่าเราควรจะต้องปรับอะไรบ้างเพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่กองมิสแกรนด์ไทยแลนด์อย่างภาคภูมิ
ค่ะ
ภาษาอะไรบ้าง
จริงๆสิ่งที่ขาดได้เลยคืองานวันนี้ อยากให้พี่โทนพูดถึงงานวันนี้หน่อยว่าแบบ
วันนี้เหรอ
ใช่
ก็อย่างที่บอกไปเราทำทุกอย่างเลยพอภาพที่เราคิดไว้ภาพที่เราออกแบบไว้วางไว้มันเกิดมาเป็นของจริง มันก็ตื้นตัน เอาจริงๆนับเวลาในการนั่งเก้าอี้ได้อะรวมๆแล้วไม่ถึง10นาทีเพราะอีโทนก็คือเดินทั้งหอเดินแล้วก็ยืนเดินแล้วก็ยืนเพราะอยากดูภาพรวมที่ตัวเองคิดว่าเฮ้ยทั้ง CG ทั้งจอทั้งโชว์ performance โชว์ grand opening มันจะออกมาเป็นยังไงเราซ้อมกันหนักมากสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันหนักมากเราก็เลยว่า มันออกมาแล้วมันเป็นไปตามที่เราต้องการถึงมันอาจจะไม่เต็มร้อยแต่มันคือเราพอใจ แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำผลงานวันนี้บอกเลยว่าปลื้ม ปลื้มปลื้มมากมากปลื้มมากมากครับ
และเรียกว่าแบบไม่กี่เดือนแล้วก็จะเวทีใหญ่แล้ว
นะครับ
ความพร้อมสู่เวทีใหญ่ในการเตรียมงานของนคร
เราเลือกคนมงมาเราต้องเจอความพร้อมในระดับหนึ่งแล้ว ก่อนที่เราจะมาเกาต่อเราก็เชื่อว่าโฟนลิงก็มีความพร้อมอยู่แล้วแต่อาจจะต้องมาพัฒนาให้มันถูกที่ถูกทาง นะครับในรูปแบบของเราเพื่อจะไปสู้กับอีก76จังหวัดและนครปฐมก็บอกตรงว่านครปฐมจะไม่ทิ้งความเป็นนครปฐมแน่นอน ครับ
รอติดตามได้เลยค่ะ
เดี๋ยว เรียกว่าเดี๋ยวชุดประจำจังหวัดก็
ฉ่ำแน่นอน แล้วก็ต้องบ่งบอกถึงความเป็นนครปฐมและก็เข้ากับตัว คนใส่ ครับผม แน่นอนครับ
ครับก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากขอบคุณใครบ้างเชิญเลยครับทั้ง PD ทั้ง
แล้วก็ขอกำลังใจ
ก็
คนมง
แม่แม่แฟนคลับนางงามด้วย
เดี๋ยวพี่ขอพูดก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
ร้อนมากเลยที่ใส่สูทเนี่ย อุตส่าห์ไปเปลี่ยนชุดก็ ตอนอันดับแรกเลยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเลยครับเพราะถ้าพูดตรงๆถ้าไม่มีสปอนเซอร์เราจัดงานไม่ได้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณพี่ๆ PD ขอบคุณ สื่อมวลชนทุกเพจทุกสื่อที่คอย เป็น แรงผลักดันเป็นคอยสื่อสารเกี่ยวกับข่าวสารของ กองนครปฐมก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ อยากจะฝากให้เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับตัวแทนของนครปฐมก็คือน้องโฟนลิ้ง เราคงไม่พ้น MGT 19ภาพปกตินะ MGT 19ก็คือนครปฐมเพราะฉะนั้นก็ฝาก MGT 19 โฟนลิ้งค์นครปฐมมาด้วยนะครับสู้เต็มที่เราพร้อมดัน 100% ครับ
ครับเชิญครับ
ค่ะ
ขอบคุณใครอะไรเงี้ยแล้วก็ฝากเชียร์
อ๋อค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่คนที่คนอยากจะขอบคุณมากที่สุดนั้นก็คือพี่โทนพ่อกัสแล้วก็ทีมนครปฐมพี่ๆทุกคนเลยค่ะพี่แบมพี่จิพี่ต้าแล้วก็พี่ๆเบื้องหลังทีมงานทุกคนค่ะที่ ตั้งแต่การถ่าย portrait ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเรื่องระบบหลังบ้านการ ลงเพจการโปรโมทพวกหนูค่ะแล้วก็จนมาเจอกันในวันเข้ากองค่ะทำกิจกรรมต่างๆคือพี่ๆดูแลดีมากๆก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ช่วยแบบ อำนวยความสะดวกดูแลแล้วก็มีอะไรพี่ๆเขาจะแนะนำไม่ใช่แค่ทาง PD หรือพี่ๆที่ทำงานเป็นหลักแต่พี่ๆ staff ทุกคนนะคะในกองช่วยเหลือกันได้ดีมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณ สปอนเซอร์ค่ะขอบคุณสปอนเซอร์ก็คืออย่างที่พักก็คือที่พักที่หลับที่นอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากหนูดีใจมากๆเลยที่ได้ไปนอนที่ฟ้าใสรีสอร์ทแบบว่าขึ้นไปครั้งแรกแล้วประทับใจเพราะว่าที่พักแบบว่าสวยมีมุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วแบบ
มีทะเลด้วย
ใช่แล้วแบบมันเหมาะกับสาวๆอย่างพวกเราไงกับการที่แบบเราไปถ่ายรูปมันหามุมถ่ายรูปง่าย
ปลื้มปิ่มรอบชุดว่ายน้ำเวอร์
ใช่แล้วก็สิ่งที่อยากจะขอบคุณอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ นางงามทุกคนค่ะก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้ง18คนที่เหลือนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบ ผ่านอะไรด้วยกันมาในระยะเวลาแค่ 3-4 วันแต่เรารู้สึกว่าแบบทำไมเรารู้สึกเราสนิทผูกพันกับเขาจังหรือแบบว่า รู้สึกดีที่ได้มาเจอกันค่ะสำหรับหลายๆคนแล้วก็ได้เห็นได้รู้จักได้เรียนรู้กันมันก็เหมือนเรามี connection มากขึ้นค่ะในวงการนี้คนก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือขอขอบคุณสื่อค่ะขอบคุณ ที่หลักๆเลยที่คนเจอก็พี่เจมแล้วก็พี่เคนะคะขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามาพูดคุยกับพวกหนูนะคะก็ทำให้พวกหนูเนี่ยได้แบบว่าเรียกว่าได้แสงในตรงนี้ไปบ้างเล็กน้อยติดตัวไปนะคะก็ทำให้ได้มีแฟนดอมใหม่ๆเข้ามาบ้างนะคะก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนในวันนี้ด้วยค่ะที่มากำลังใจจากทางบ้านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะคร
ขอับคุณมาก
บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ